สวัสดีครับ ตอนนี้น้องนัตตี้เพิ่งกำลังนั่งสมาธิครับ ก็มีหวั่นไหวบ้างแต่ก็สู้ครับบ่มื่นตา นั่งเบิ่งลมหายใจเข้าออก มันธรรมดาการฝึกใหม่ๆเฮาก็ยังบ่เก่งก็มียิ้มแหน่หัวแหน่เฮาก็รู้ว่ามันยิ้มมันหัว แต่เฮาก็เบิ่งลมเฮาเข้าออกไปเรื่อย สู้ไปสู้มาเฮาก็ต้องเก่งขึ้นแหมฝึกกรรมฐานเนาะบ่แม่นว่าแย่ลงเด้มันต้องเก่งขึ้นแหม อารมณ์ก็ธรรมดาละมีคนหัวคนไห้หยังเฮาก็บ่หวั่นไหวอ่ะ คือนี่คือการฝึกสติ ฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็สติหลายเดี๋ยวก็จิต เดี๋ยวก็สงบได้เป็นสมาธิ มีปีติมีความสุข น้องนาตีพยายามฝึก หลังจากตาบอกแล้วมื้อหลังก็พยายามฝึก พาหมู่ฝึกนำ พวกหัวร้อนนี่ก็ฝึกนำกันนี่
ครับ
เอาบุญสร้างบุญสร้างบารมี เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า เบิ่งลมเข้าแห้งๆ เบิ่งออกให้สุด หายใจออกให้สุด ปล่อยวางน่ะ เบิ่งปล่อยวางเลย มันหัวหล่อบดมือสร้างมัน หลับตาไว้
กัดแขนตัวเจ้า
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮา เฮาปล่อยวางน่ะ เอาชนะมันให้ได้ เฮา เฮาบ่ยอมแพ้น่ะ ไผหัวก็หัวไป เฮาบ่หัว เฮาต้องเฮ็ดให้ได้ เฮ็ดบ่ได้ตอนนี้ก็สู้ใหม่อยู่หั่น เฮ็ดให้มันได้ มันต้องได้สิ เฮาฝึกสมาธิ ฝึกสติ ฝึกบ่เซามันก็ต้องได้สมาธิแหม
นัตตี้
น้องนัตตี้ ได้ส่ำนี้ตาก็ เดี๋ยวตาให้เงินแล้วนี่เก่งถือว่าเก่ง
น้องตีนัด
มีความเพียรส่ำนี้ก็น่ายกย่องแล้ว ดีกว่าเล่นเกม เล่นเกมก็เฮ็ดหยังแล้วบ่ได้หลับได้นอน เสียสายตาเล่นหลาย
เมื่อวานนี้นอนหกทุ่ม คือกัน นอนไปห้องเรียนแล้วก็นอน เมื่อไปกูรับเลย
หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ตามไป ตามเขาตามบอก คนเฮามันมีแค่นี้ล่ะ หายใจเข้าก็หายใจออกอยู่เนี่ย เบิดมื้อเบิดเว็น ว่าแต่เฮามีสติรู้ ลมเข้าลมออกมันก็เป็นบุญแหละ เฮ็ดให้จิตมันบ่ฟุ้งซ่าน อ้าว สาธุ สาธุ กับผู้ตั้งใจฝึกสติ